แนวคิดในระดับควอนตัมหรือเมตาฟิสิกส์ หากพิจารณาในระดับที่ลึกลงไปในแง่มุมของวิทยาศาสตร์ ยิ่งทำให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น เมื่อนำทฤษฎีเรื่องชื่อของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์หรือคือ E เท่ากับ เอ็ม ซี กำลังสอง แล้วนำมาหาค่าอนุพันธ์ derivative ด้วยวิธีทางคณิตศาสตร์ คำตอบที่ได้จะเป็น E เท่ากับ M คือสสารเท่ากับพลังงาน นั่นคือสสารและพลังงานเป็นสิ่งเดียวกัน ซึ่งต่อมาก็ได้รับการพิสูจน์โดยนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำ จนยอมรับกันเป็นที่ยุติแล้วว่าสสารคือพลังงานที่มีการรวมตัวกันรูปแบบหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ในร่างกายมนุษย์ทุกคน ทุกๆเซลล์ ทั้งหมด ร้อยล้านล้านเซลล์ เซลล์ของสัตว์ สิ่งมีชีวิต และสิ่งที่เราคิดว่าไม่มีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นมวลสารของต้นไม้ หิน ก้อนดิน กรวด ทราย กระดาษ โต๊ะ เก้าอี้ กระจก เหล็ก ทอง เพชร อุจจาระ ของเหลวทุกชนิด หรือสิ่งอื่นๆทั้งหมดทั้งสิ้น ล้วนเป็นการรวมตัวกันของกลุ่มพลังงานในระดับที่เล็กที่สุด ชนิดเดียวกันทั้งสิ้น ซึ่งได้กลายเป็นสิ่งที่มองเห็นแล้วจับต้องได้หรือที่เรียกว่าสสาร นั่นคือในระดับที่เล็กลงไปก็เป็นเพียงโมเลกุลที่ประกอบด้วยอะตอม ซึ่งอะตอมก็ประกอบด้วยนิวเคลียส ที่ล้อมรอบด้วยพลังงานอิเล็กตรอนวิ่งวนล้อมอยู่อีกชั้นหนึ่ง ในระดับนี้จะเห็นได้ว่าแท้ที่จริงแล้วสสารทุกชนิด สิ่งมีชีวิตทุกประเภท และสิ่งของล้อมรอบตัวเรา รวมถึงเนื้อตัวมนุษย์ที่ประกอบด้วยอวัยวะต่างๆ และเซลล์ทุกเซลล์ที่ประกอบกันขึ้น ก็คือกลุ่มพลังงานกลุ่มหนึ่งเท่านั้นเอง มาถึงตรงนี้ก็มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์แล้วว่าพลังงานไม่มีวันสูญหายไปไหน แต่อาจมีการเปลี่ยนรูปได้ เคลื่อนที่ได้ สั่นสะเทือนได้ นั่นคือเหตุผลที่ต้องยอมรับว่าความคิดของคนเราก็เป็นเพียงคลื่นการสั่นสะเทือนของพลังงานธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเอง จึงส่งผลให้มีการสั่นสะเทือนไปกระทบกับกลุ่มพลังงานที่มีความเข้มข้นและมีความถี่แบบเดียวกัน จนสามารถสื่อถึงกันได้ ปัญหาที่ชวนสงสัยคือ แล้วทำไมกลุ่มพลังงานชนิดเดียวกัน แต่กลุ่มหนึ่งมารวมตัวกันเป็นมนุษย์ อีกกลุ่มหนึ่งรวมตัวเป็นนก หอย ไส้เดือน เป็นก้อนหิน ทองคำ กระดาษ หรือต้นไม้ ทำไมไม่รวมกลุ่มแล้วเกิดผลเป็นสิ่งสิ่งเดียวเท่านั้น คำถามนี้ต้องการคำตอบในระดับอภิปรัชญาที่ต้องใช้ใจค้นคว้า ไม่มีนักวิทยาศาสตร์และเครื่องมือใดๆพิสูจน์หาคำตอบได้ ซึ่งผู้ทำสมาธิที่ได้ฌานระดับสูง นักปราชญ์ นักอภิปรัชญา หรือแม้กระทั่งผู้นำศาสนาองค์ต่างๆ ยอมรับว่าเหนือกลุ่มพลังงานขึ้นไป ยังมีพลังบางอย่างที่ให้กำเนิดจัดระเบียบ กำหนดรูปแบบ เชื่อมโยงความเป็นไปของสรรพสิ่งในจักรวาลให้เกิดขึ้น ดำเนินไป และมีรูปร่างที่เหมาะสม สอดคล้องต้องกัน ซึ่งพลังนั้นบางแนวคิดเรียกว่าเป็นสติปัญญาอันไร้ขอบเขต บ้างก็เรียกว่าพลังจักรวาล พลังบริสุทธิ์อันเป็นนิรันดร์ พลังความดีงาม พระเจ้าสูงสุดหรืออื่นๆมากมาย ซึ่งในหนังสือเล่มนี้เรียกว่าพลังที่ก่อกำเนิดสรรพสิ่ง พลังนี้เองที่เป็นแหล่งข้อมูลอันไร้ขอบเขตจำกัด ที่พลังดึงดูดในตัวเราสามารถติดต่อเข้าถึงได้ แล้วดึงดูดคำตอบทุกๆคำถาม ดึงดูดผลลัพธ์ทุกๆคำร้องขอ โดยการส่งพลังโยงใยชักนำเหตุการณ์ต่างๆ ที่เราคิดซ้ำๆ บริโภคซ้ำๆ หรือต้องการอย่างแรงกล้า ไปเชื่อมโยงกับการเคลื่อนไหว การกระทำอื่นๆ แล้วชักนำให้ไปพบกับโอกาส ช่องทาง เหตุการณ์ จนทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตามที่จิตใต้สำนึกของเราทำหน้าที่สร้างพลังดึงดูดเข้ามา ผมทดลองเรื่องนี้ด้วยตนเองมานับครั้งไม่ถ้วน และพบว่ามันได้ผลจริง ย้อนกลับไปเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว ตอนนั้นผมฝันอยากเดินทางไปเรียนต่อปริญญาโทในต่างประเทศมาก แต่มองไม่เห็นช่องทางความเป็นไปได้ ขณะนั้นผมยังไม่รู้ว่ากฎแห่งการดึงดูดได้ทำงานตามความปรารถนาของเราแล้ว ผมจบปริญญาตรีโดยปราศจากทักษะด้านภาษาอังกฤษเอาเสียเลย พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ฟังไม่ออก อ่านประโยคซับซ้อนไม่เข้าใจ แต่ยังอยากไปเรียนต่อต่างประเทศเหลือเกิน ฝันตลอด พูดกับเพื่อนฝูงญาติพี่น้องและมองหาช่องทางต่างๆ อย่างไม่หยุดหย่อน ว่าทำอย่างไรจึงจะได้ไปเรียนต่อ ทั้งๆที่ขาดปัจจัยสำคัญอย่างยิ่งสองประการคือ เงินทุนและทักษะด้านภาษาอังกฤษ ช่วงระหว่างนั้นก็มีเหตุการณ์ชักนำให้พบคนที่หลากหลายที่แนะนำให้ไปเรียนภาษาอังกฤษ ซึ่งผมก็ทำตามสัญญาณนั้นโดยไม่สงสัย เพราะใครแนะนำอะไรผมยินดีทำหมด พร้อมกับมุ่งมั่นขยันอ่านและเรียนพิเศษภาษาอังกฤษเพื่อสอบ ทอฟเฟิล เรื่อยมา ย่างเข้าปีที่สามของการเดินทางแห่งความฝัน ทักษะด้านภาษาอังกฤษดีขึ้นพอสมควร แต่ไม่รู้จะหาทุนที่ไหนเรียน ช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ลองสมัครสอบทุนกพ ปรากฏว่าผลสอบมีรายชื่อมีสิทธิ์เข้าสอบสัมภาษณ์ แต่เกิดวิกฤตการเงินของประเทศปี สองห้าสี่ศูนย์ พอดี การสัมภาษณ์ถูกเลื่อนออกไป ต่อมามีการเรียกสัมภาษณ์ แต่วันที่ได้รับจดหมายนัดให้ไปสัมภาษณ์เป็นช่วงหลังปีใหม่ ซึ่งผมลาพักร้อนกลับภูมิลำเนาเดิม ผมผลก็คือผมหมดสิทธิ์เข้าสัมภาษณ์ ต้องสละสิทธิ์ให้บุคคลอื่นไป เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้ตัวเองเสียความรู้สึกมาก โดยไม่รู้ว่ากฎแห่งการดึงดูดกำลังทำงานอยู่อย่างขยันขันแข็ง แต่ในส่วนตัวเองก็ยังไม่ยอมหยุดฝัน อีกหนึ่งปีถัดมาลองสมัครเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยต่างประเทศ ทุกมหาวิทยาลัยต่างปฏิเสธ โดยมีจดหมายตอบมาว่ามีบุคคลอื่นที่มีคะแนนภาษาอังกฤษดีกว่าที่นั่งเต็มแล้ว และแหล่งเงินทุนไม่ชัดเจน ช่วงนั้นผมย้ายมารับราชการที่จังหวัดสุพรรณบุรี ในวันที่จดหมายปฏิเสธจากมหาวิทยาลัยฉบับสุดท้ายมาถึงมือ ผมขับรถอย่างสิ้นหวังไปไหว้พระเพื่อสงบจิตใจ แล้วนั่งอยู่ริมแม่น้ำข้างวัดอยู่ประมาณสองชั่วโมง ถามตัวเองว่า ทำไมต้องใช้ความพยายามมากมายขนาดนี้ ควรอยู่เฉยๆดีไหม ทุกอย่างก็ดูโอเคอยู่แล้ว ไม่มีอะไรเดือดร้อน ไม่เห็นจำเป็นต้องไปเรียนปริญญาโทเมืองนอก ความคิดทำนองนี้วนเวียนอยู่ในหัวตลอดวัน รุ่งขึ้นก็ไปทำงานตามปกติ แล้วกฎแห่งการดึงดูดก็นำปาฏิหาริย์มาให้ถึงมือ มีจดหมายจากมหาวิทยาลัยที่เคยปฏิเสธ ส่งมามีข้อความว่าคณะกรรมการได้พิจารณาใบสมัครของผมอีกครั้งหนึ่ง แล้วมีมติใหม่ ยินดีรับผมเข้าเรียนปริญญาโท ให้เตรียมตัวเดินทางสำหรับเอกสารประกอบการขอวีซ่าจะตามมาโดยเร็วที่สุด นี่เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ชัดๆ แต่ก็เป็นไปแล้ว คนที่เคยสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยในต่างประเทศคงเข้าใจความรู้สึกนี้ดี สิ่งที่ยากที่สุดคือการตอบรับให้เข้าเรียนนี่แหละ ผมจำได้ว่าดีใจสุดขีด มีความสุขมาก ตอนเย็นขับรถกลับกรุงเทพเพื่อวางแผนเดินทาง แต่ก็เจออุปสรรคใหญ่อีกอย่างเข้าจนได้ นั่นคือ แล้วจะเอาเงินทุนที่ไหนไปเรียน มาถึงตอนนี้ผมยังรู้สึกว่ายังไงต้องไปเรียนให้ได้ ช่องทางต่างๆก็คงเปิดเผยออกมาเอง ปาฏิหาริย์คงไม่เกิดขึ้นครึ่งครึ่งกลางๆ แล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ อีกสองวันต่อมา มีคำแนะนำจากแหล่งต่างๆ ทั้งผู้บังคับบัญชาและเพื่อนๆ ให้ทำเรื่องขอทุนการศึกษา จนในที่สุด กฎแห่งการดึงดูดก็ทำงานอย่างหมดจดงดงาม ชักนำแนวทางให้ผมเสนอขอทุนของมูลนิธิพล ประมาณ ชันซื่อ แล้วก็ได้รับความเมตตาอย่างสูง จากท่านประมาณชันซื่ออย่างน่าประหลาดใจ ทั้งที่ไม่เคยรู้จักท่านเป็นการส่วนตัวมาก่อนในที่สุดผมก็ได้เดินทางไปเรียนต่อ และมีผลการเรียนที่ดี ได้รับการยกเว้นค่าเล่าเรียนบางส่วนจากมหาวิทยาลัย จนจบการศึกษากลับมา นับแต่นั้นผมเชื่อในเรื่องปาฏิหาริย์เสมอมา แต่ก็ยังไม่เข้าใจว่านี่คือการทำงานของกฎแรงดึงดูดอีก สองสาม ปีถัดมาผมเริ่มหาหนังสือแนวนี้มาอ่านแล้วเฝ้าสังเกตทดลองปฏิบัติ พบว่ามีความเป็นไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ จึงรู้ว่านี่เป็นการทำงานของกฎแห่งการดึงดูด ปัจจุบันผมเดินทางไปบรรยายในต่างประเทศในฐานะวิทยากร ปีละนับสิบครั้ง เกือบทุกทวีปทุกปีพบผู้คนมากมายจากการเฝ้าสังเกตคนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ อาศัยกฎแห่งการดึงดูดช่วยนำทางทั้งสิ้น ซึ่งมีทั้งทำไปโดยรู้และไม่รู้ถึงการดำรงอยู่ของกฎที่ว่านี้ เวลานี้บางครั้งบางคราว ผมสนุกกับการปล่อยให้พลังแห่งการดึงดูดนำทาง มีอยู่ครั้งหนึ่ง ผมได้รับเชิญไปบรรยายเรื่อง การบังคับใช้สิทธิในทรัพย์สินทางปัญญาในกลุ่มประเทศยุโรป ที่เมืองมิวนิก ประเทศเยอรมัน ผมปฏิเสธที่จะให้ผู้จัดจองโรงแรมใกล้ที่ประชุม เนื่องจากมันง่ายเกินไป ผมเลือกที่จะจองโรงแรมราคาถูกทางอินเทอร์เน็ต ซึ่งอยู่ห่างออกไปพอสมควร ผมได้รับเอกสารยืนยันการจองแล้วเก็บไว้ โดยไม่สอบถามว่าอยู่ที่ไหนและจะเดินทางไปอย่างไร เพียงแต่คิดว่าเมื่อถึงเวลาก็จะมีหนทางนำไปยังโรงแรมอย่างง่ายดายเอง ผมคิดอย่างนี้ติดต่อกันหนึ่งสัปดาห์ก่อนวันเดินทาง ผมขึ้นเครื่องบินจากสนามบินสุวรรณภูมิของสายการบินแอร์เอมิเรตส์ พร้อมด้วยผู้ติดตามอีกสองคน โดยยังไม่รู้ว่าเมื่อไปถึงมิวนิกแล้วจะไปต่อยังไง แต่ผมก็ปล่อยวางทำใจให้สบายไม่วิตกกังวล เครื่องบินแวะที่ดูไบเพื่อเปลี่ยนเครื่อง ผมกับคณะต้องเปลี่ยนเครื่อง แล้วไปขึ้นเครื่องบินลำที่บินไปมิวนิก ตั๋วเครื่องบินของผมได้ที่นั่งไปนั่งคู่กับฝรั่งคนหนึ่ง อายุประมาณ สามสิบ ปี เรานั่งด้วยกันเงียบๆ ไม่ได้พูดกันเลยตั้งแต่เครื่องบินบินขึ้นจากดูไบ จนกระทั่งก่อนถึงสนามบินมิวนิกประมาณหนึ่งชั่วโมง หลังจากรับประทานอาหารเสร็จ เครื่องบินเตรียมลดระดับลงสนามบิน ผมถามตัวเองในใจว่า ถึงสนามบินแล้วจะไปต่อยังไงดี จะทำอย่างไรดี จู่ๆชายที่นั่งข้างๆมาเกือบห้าชั่วโมง ก็หันมายิ้มให้ แล้วก็ทักทายกัน แล้วสนทนาก็เริ่มขึ้น ผมเอาจดหมายยืนยันการจองโรงแรมให้เขาดู เขาอธิบายว่าต้องขึ้นรถไฟไปลงที่สถานีไหนอย่างไร ผมรับคำไปอย่างนั้น เพราะทิศทางแผนที่ที่เขาอธิบายเข้าใจยาก และดูเหมือนเขาก็เข้าใจว่าผมไม่เข้าใจ หลังจากผ่านพิธีการตรวจสอบคนเข้าเมืองเรียบร้อยแล้ว ผมกับคณะก็เดินออกมาด้านนอก ปรากฏว่าชายดังกล่าวยืนรออยู่บอกว่าจะไปส่งเรา เพราะคิดว่าหากเราไปเองคงไปไม่ถูก วันนั้นชายหนุ่มชาวเยอรมัน เชื้อสายออสเตรียผู้ใจดีก็หยิบยื่นไมตรีอย่างไม่คาดหมาย นำเราขึ้นรถไฟพาไปยังคิวรถที่ใกล้โรงแรมที่สุดแล้วติดต่อรถให้เราเรียบร้อย ใช้เวลาเดินทางจากสถานีรถไฟไปโรงแรมประมาณห้านาที ก่อนจะหายลับไปหลังจากพลังแห่งการดึงดูดทำงานแล้วเสร็จ มีมากมายเหลือเกินที่เกิดขึ้นกับชีวิตคนเราทั้งด้านบวกและลบ เพราะการดึงดูดของเราเอง ซึ่งส่วนใหญ่เกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว เรื่องราวที่ผมเล่ามาเป็นเพียงบางส่วน แต่เชื่อว่าเคยเกิดขึ้นกับคนอื่นๆเช่นเดียวกัน เพียงแต่หลายคนอาจจะมองข้ามไป ทุกคนมีเรื่องประจวบเหมาะบังเอิญ หรือเหตุการณ์ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นกับตนเองมาแล้วทั้งสิ้น บางครั้งเป็นเรื่องที่เราคิดว่าไม่สลักสำคัญอะไร แต่นั่นคือปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่เสมอ โปรดจำไว้ว่าทุกเรื่องราวไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ สำคัญหรือไม่สำคัญกับเรา แต่ในการทำงานของพลังดึงดูด ใช้หลักการและสติปัญญาสากลเสมอเหมือนกัน จงเชื่อมั่นว่าทุกๆการดึงดูดสำคัญทั้งสิ้น เหตุการณ์เล็กๆล้วนอยู่ในเส้นทางของการถักทอเหตุการณ์ใหญ่ให้สมบูรณ์ จงขอบคุณต่อพลังที่ก่อกำเนิดสรรพสิ่ง และพลังในตัวเรา จงหาเวลาเงียบๆ ฟังสัญญาณในจิตใจ ที่จะชักนำเราไปสู่เป้าหมายที่ดีงาม ที่กำลังเกิดขึ้นในอนาคต มาถึงตรงนี้คุณคงทราบแล้วว่า เราสามารถดึงดูดเรื่องอะไรก็ตามที่ต้องการได้ ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภ ความมั่งคั่ง การงาน ทรัพย์สมบัติ ความสำเร็จ สุขภาพดี หรืออะไรก็ตามที่ใจปรารถนา ขั้นต่อไปก็คือ เรียนรู้วิธีการสร้างพลังดึงดูดที่ได้ผล